ประมาณนึงแล้ว ยายนินยายนินยายนินเพิ่นว่า แม่น้องเนาะค่ะ สวัสดีครับพี่นับตัง อันจากที่รักค่ะ อันที่รักค่ะกับบ่เห็นอันไอ้ เวลาอันน้อง ไอ้ กัดจังเพิ่นก็ ขึ้นไล่ก็น่ารักจังขึ้นไล่ก็บ่เห็นพี่อ้อยไปอันแม่อ้อยอันตากข้าวอยู่คือใดบุเมื่อวานนี้ วานก็ไปอัน เกี่ยวข้าวแล้วก็ตากข้าวเด้อเมื่อวาน <laughs> ที่รักของไผน้อว่าซั่น <laughs> ที่รักของอันน่ารักนั่นล่ะ <laughs> น้องนับตัง ยังสาวเนาะค่ะ <laughs> จากพี่จง <laughs> พี่จงสวัสดีค่ะจากน้องนับตังเด้อค่ะ ที่รักของผู้ใดก็ของผู้นั้นแหละเนาะที่รักค่ะ <laughs> หยอกหยอกเด้อว่าซั่น <laughs> ลูกก่อนหยอกหยอกเด้อติ <laughs> หยอกได้เสมอเนาะลูกก่อน หยอกได้ตลอดค่ะ มันถอกแล้วเนาะแป๊บเดียวมันก็ถอกแล้ว พี่อ้อยก็2-3มื้อมาเที่ยหนึ่ง อ้อยก็สิเห็นประมาณนี้แหละค่ะ คันย่างอีหลีน่ะบ่ขี้คร้านย่าง มันกว้างอยู่พอฝนตกมาแล้วก็ได้พอดีได้นั่น ตรงนั้นก็จะปลูกถั่ว ตรงนี้ก็จะปลูกแตงไทย ตีดินไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ที่รักข่อยคือบ่มาว่าซั่น <laughs> จากเด้อบ้านนี้ <laughs> เอิ้นหากันโลดเด้อ <laughs> น้องวิสวัสดี สวัสดีน้องบัวพันธุ์ <laughs> สวัสดีพี่น้ำอ้อยสวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ <laughs> ที่รักเจ้าไปไสบ่ฮู้คือกัน <laughs> เอิ้นหาเอาเด้อบ้านที่รักไผที่รักมัน <laughs> สบายดีน้องวิ <laughs> จากบัวพันธุ์ เอ้ย ที่รักผู้ใดเนาะบ้านนี้ จักที่รักเจ้าเป็นไผเนาะบ้านนี้เนาะ บ่ฮู้นำคือกันเด้อบ้าน สบายดีพี่ๆนะคะ จากที่รัก <laughs> อิหยังก็ น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมบ่สงสัยว่าซั่น น้ำท่วมบ่สงสัยอยู่ว่าซั่น ฮักค่ะอ้าย ขอบคุณหลายๆเด้อ อันลูกอองลูกกรเนี่ยเพิ่นน่ะหลายนั่นดอกค่ะหลายบ้าน ขอบคุณนะคะ <laughs> เจ้าจะพาข่อยหัวหลายว่าซั่น <laughs> มายามใดก็พาข่อยแต่หัวแม่นบ่ อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ดีสาวซำเหนือ สวัสดีค่ะคุณนายเสรีสวัสดีนะคะ ฮักค่ะอ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นก็เอารูปอัน ค่ะพี่จุงเนาะ <laughs> โอ้ สวัสดีนะคะคุณน้องอ้อยคนบ้านๆคนสวยว่าซั่น อันสวยตลอดเนาะค่ะ <laughs> มายามใดก็สวยตลอดเนาะ ประมาณนี้แม่นบ่ ประมาณบ่ายกว่าๆ สวัสดีค่ะคุณนับตังนะคะจากวิ นายเสรีสวัสดีจ้านะคะจากน้องนับตัง เลิฟ11ครับคนดีขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ พี่เสรีคนหล่อใจดีเอ้ยเนาะ <laughs> จากน้องวีเนาะค่ะ สาวิสบายสวัสดีนะคะ จากน้องนับตังสวัสดีน้องนับตังเนาะค่ะ จากน้องบัวพันธุ์ พี่เสรีบายบายจากมุกกรนะคะ ลมดีดีเด้อค่ะคือจังอากาศมันคือจังฝนสิตกนี่ล่ะ